สวัสดีครับ วันนี้เรามาโครงการหมู่บ้านของฝรั่งต่างชาติ โครงการหนึ่ง เมื่อวานเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าลงในตู้ใบนี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ช่างที่ที่กำลังทำการเปลี่ยนว่าเป็นอย่างไร เป็นไงครับ ทีมไฟฟ้าหัวหินน่ารัก ช่างต้องครับ ช่างใหญ่ประจำประจำหัวหิน ระบบไฟฟ้าใต้ดินนะครับอ้าวมันเหตุการณ์เป็นไง
เหตุการณ์นะพี่ก็คือฝนตกเมื่อวานนะครับ สาเหตุทำให้ฟ้าผ่าลง น่าจะลงที่ตู้โดยตรงมั้งพี่
อืมถ้าตัวอื่นไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ
แล้วก็มีคนเห็นว่าลงตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ข้างบ้านรักษาการรักษายามรักษาการเห็น อ่า อะไรพังบ้างนะครับ มิเตอร์ไฟฟ้านะครับ เบรกเกอร์ ตัว connection submersible นะครับ ตัว connect สายใต้ดินนะครับ พัง ก็กำลังรื้อถอนและเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้าใหม่ เป็นมิเตอร์ไฟฟ้าดิจิตอลเบรกเกอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ยังมีไฟไฟเบรกเกอร์ของไฟส่วนกลาง Public Light ที่เกิดเสียหายด้วยกำลังเชื่อมต่อใหม่นะครับ คืบหน้ายังไงเราจะจะลงต่อไปนะครับ อ้าวช่างต้องโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยเออ